จะบอกไงนะ้คอยถามมึงอ่ะฮะใจักแล้วมาอยู่น้ำเพิ่นมาต้องเว้าเลยเด้อแนวมันบมดี้จังหน่อยเพิ่นหักโบแพงนะดูกเ้ยก็บอกช้อนนะบ่เคยเว้าเป็นอยู่บ่เป็นอยู่ฮะเคยเว้าอวคอยถามตรงๆเคยเว้าอยู่บ่เคยบอกดูกนะแบบว่าักอันบ่หายว่าวเนี่ยโมดี้เนี่ยนั่นนี่เห็นะหมเดี๋ยวบอกกันแล้วเหาก่อ่ บอกอยู่เนาะบอกเยอบอนไงคนจั่งไปกับไปคทัวนแลักกับไปเตงบ่กต้องขี่คันแต่เดี๋ยคนรก็หนึ่งเข้าคนก็หนึ่งเข้าเฮ็ดกินคนรัสสักงละไปยันลูกข cin ี่คานกันลูกขี่คานเออคนทัวนหลักกับไปน้ำเพลินอื สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขูส่คนเนาะเบิร์สมองสุบอนวายจะเป็นพี่น้องทางฝังลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝังไทยอีกกันหนึ่งมาพบมาพ่อกับช่อง YouTube ของวายเพงชายใจกันร่อยพี่น้องเลยอ่าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับเมจอนอัปเดตอยู่ทางบัานเงินของเมจอนคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันเนาเพียงเนาะทางเมยจอนอ่า้เก่าเนี่ยห้กำลัางใจเพิินมาห้กำลังใจเพิินพี่น้องเลยเอฟซีกับเป็นห่วง เป็น,จจนยัยจนว่าบ่อยากให้เฮาเฮ็ดคลีปเม่จนเนาะอีบาบเล่าอ่ะเนาะอ่าอา็นเจงได้พี่น้องไยเนาะมันกะเรื่องทุกอย่างมันไม่มได้เกิดขึ้นจากตัวเมยจนนะพี่น้องกับ,บ่เป็นยังมีแต่ว่าให้กําลังใจเล่าเนาะเพียงเนาะโอเคไปบ่งไปชมกันพี่น้องสบายดีเม่จนสบายดีโดยพี่น้องเนาะหลังจากงานผ่านเรื่องบุญบุญไปผ่านนะพอดีน <c oughs> ผ่านแล้ว <c oughs> ผ่านเลยผ่านเรื่องบุญบุญเรื่องปวดหัว ยคำนั่งแดงโทรมาให้เมื่อหับเอาแบบนี้เจ้าสิเมื่ออยู่บ่บ่ได้บ่ได้บ่เมื่อบ่บ่เมื่อแล้วเช้าแล้วแบบนี้เนาะเช้าแล้วแบบนี้ทำเราอย่างม่เรามาเองเนาะบัดนี้เรามาเองเออทำเรามาเองยังสิหับเราอยู่บ่นก็ให้เรามาลินมาหัวนี่แล้วเออมาดินมาหัวยนะเนาะโดยเนี่ยก็กินยอดน้าก็กนยอดเข้าน่าก็ห่วย ก็บระยากให้อยู่ละเออให้อยู่เลยแบบมันนั่นอันนี่บอโดอยน้อยแล้วก็เมื่อมายอข่าวน้อยน้ำยังไหมจมอคคนแล้วน้อยเข่ากินน้าม <laughs> ันน้อยเข,ข่าวแล้วก็เมื่อแล้วคงประยักษหายอยู่ <laughs> เป็นยังญาติบอญ <laughs> าติเลยแล้ว <laughs> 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 เอลยนาะไอ้อจอจนนันทร์เราไปสาง ดมถ้าไม่ตัวนเจ้าบ่บอกให้ดมมาอยู่บังเพื่อนเจ้าต่างดมมันมันเป็นมันอยู่นอกใน่บ่เนาะด้ยทำอยู่เพื่อนต้องแดงแหฮงดมมาจังเนาะดมมันล้าถึงต่างอยู่จ่างอยู่จังหลังชี้ไปเบิ่์มไจักไปเจาะเบิ่์มเอาไปจะว่าไปเบิ่รแล้วจักตอนน่ะเนาะด้ยอือชุมเจ้าเก็บขึ้นตอกมันอาจจะเอาตะปูมาใช้ตอกประเทศซื่อประเทศซื่อบ่กดยอ๋อเราเห็นมันใหญ่มันปิวไปด้ยอืม แกนปิวไปเราเลยชื่อไปให้บประโจยขึ้นไปตอกโดยตอกเป็นเนาะเราบอกก็ประโอยกันเป็นได้ฮะเออหมดไปน้ำชุกข่อยมีแต่ว่าตอกบ่เป็นได้นั่นเย่าว่าอ่าบ่เป็นเราย่านเจ้าบระย์คุ้มเราจระย์เคยได้คุ้มเราเออเมื่อหมดชีวิตเราบ่อยคุ้มตอกด้วย เออพ่อเอาใจชะนอยก่อนขึ้นแล้วบาดติดต่อใบแดงจับกวากมันมาฉุกนี่มันก็เตียม้วนบ่เวลาจำเจอยู่รวมกันออก็ม้วนนั่นแหละฮะม้วนไหนม้วนบ่กเนาะเวลาอยู่รวมกันกำลังแดงนะม้วนม้วนแต่ประวงที่ห้าชีพิษเทียงกันเนาะแต่อยู่รวมกันเมื่อกี้กับพระตะคอยเทียงกันบอก เราไปขายกันบ่บ่ได้ออยู่ไปซื้อเน้องจืไปซื้อนี่ถึงมาซาม่ากับกินข้าวแล้วกับปลาคุดปลาคุดกับปูมดจีเจ้ากับเจ้ากับงมหอยน้องอีนุกงมหอยอยู่สได้อีกหอยจูบน้องคอยนี่ตินเดอลระมาแกง ไปวิบกับป่ปะ,ปะ,ปปะไปหาขุดกบไปแดงพปหาขุดกบป่ะปลาเผามึงอยูเดียวไปหาขุดกบแล้วมาบาวิบีัไพ่บาดี <c oughs> ชวนอันผัวเจ้าว่ายังไงแต่โพน้องแดงแต่เราท่านได้เสียชีวิตแต่กี้ก,กะนชวนไลายกะเราสีลงมาอยู่แต่วัดแต่วัดจุมข่อยไปชวนไลนเห็นเราอยู่แต่บัดเนาะดย <c oughs> บันทินมันยังก็ยังลงเห็ดต้นเห็ุยังคือเก่าบ่จันก็เกดจู้ไม่ได้ฝันบ่แบบว่าเอาเกิดแบบเรื่องแบบบุญวายแบบนี้ขึ้นมานี่บ่ได้ฝันเห็นแล้วบ่บ่ตายก่อจะพันแต่มือมันชิดนี่แล้วมันชิดับนี่พันเนี่ยไรไม่จอพอพันว่าเคยว่ามาบอกกันแล้วบอกเนี่ยไรอีกบัให้บอกลูกบอกลูกหนให้บอกน้องแดงนะไบอกน้องแดง กลับมาคือเก่าอยู่เฮือนเฮาวเฮือนห้างผัวให้ไปอยู่เฮือนห้างพุ่นเนยอ๋อพอน้องแดงมาบอกโดยเป็นใายชุดแบบไรมาใายชุดแบบแบบแบบชุดเรากินดองกันแล้วแบบชุบนี่แหละธรรมดาเราละอ๋อมาบอกเจ้าโดยให้โทรมาบอกน้องแดงโดยเธอบอกน้องแดงแล้วเจ้าช้อนช่วยน้องแดงฟังอยู่บอก Bỏ lưm nè bỏ qua hai bà du hương hàng kêu cao Bà yu huyền hăng kêu hương hăng. Bà chắc là. Oh, hả bà yu hương cào hoặc bội binh nam chai nó nè bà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  nè dị chọc lãi nè bà nè nè bà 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 พอได้เหตุเชือนให้ลูกนี่เจ้าบระราชาโมไหมจ๊อนโมโม่ผมไปถามนี่ไงผมไปถามได่เจ้าฟันคือแด้วเจ้าเนาะเหน่อยแล้วฟันเห็นข้างแน่ตีเหนือยเดินามมันก็นั่งคือนั่งคือโตกคนนี่นะบระราชาเนาะ แต่งกะอีไคยพอไอแม่ถามว่าไปใช้เนี่ยว่ะพาเอาม่วงก็เด้อพาห้าม่วงกินส้มบาดนี่เคยแม่ถามแล้ววหาออม่วงมากินส้มก้อนผัวก็กินส้มยี่นาบ่าแล้วอ่ะแจ่วก้อนเรียบร้อยแล้วว่ะแต่กี่ม่วงแต่ต่อยกี่ม่วงนี่แหละอ๋อไปกินอยู่นาผัว โอสวดไปแต่เฮยไปปวดได้เต็งไปโคอยก็ไปพีคือไปทำการเต็งมาเชิญจะไปเนินโอ้อันตรายไปได้คอยไปอยู่แล้วฮะคอยจานได้บ่ย่านบ่เจ้าก็ยังหูจักว่าย่านอยู่บ่จ้ะก็จานนี่แล้วฟันชิ้นหูว่าฟันมาชิ้นหูว่าไงว่าย่านโอเคฟันก็ชิ้นหูจักว่าย่านว่าจะไม่จด่านนี่แหละ เต็งว่าไฟก็บบมีเต็งว่าน้ำโบมีอุ้ยเออเขาว่าเอาอยู่เพื่อนเพื่อนนั่นบอกเาอเพื่อนนี่แหละอาไฟก็มีน้ำก็มีพระเจียกไปน้ำดิพระเจียกไปเฮาอ่ะกามีน้ำมีไพจะแจกไปบอเออจะไปจู่จะไปแล้วเอ้ยตายเฮ้ยเต็งว่บไปแล้วโบวิ้วไบอน้ำโบมีเต็งว่ะ สั่งวะเต่งสั่งกอะกับแม่เต่งวะเงินขับเต่งผมมีหัวเนบ่าพอโตพ่ต่งแล้วบ่ตยยังอยู่ร่วมกันกันเลยตะกี้ยังไดกระพองแดงกโนยอตันเต่งแล้วบ่เอื่อนเลยละแต่เอิ่นกับโต้มันจะคอยไละแต่เขาไม่แต่เอิ่นเยลฮ้ยละมีแต่ไปก็เด้ยวะมีแต่ลงวัดชีมึชีลงวัดมินยังเตยกันลงวัด เวดซี่ไรแม่นั่นแหละเพ่ดซี่เนยเมันขึ้นมาชองเสื่อแดงวะแม่มึงมาใช่ไอ้แตงวะอุ้ยแม่รับประหากินเพราะเราเด้อวะรับประหากินจุโคกหัวเสียร้อยห้าน้ำไม่ก็ต่อคือเม่ก่อนเมยนกเสียมาแกงกินกับหนึ่งนแต่ประหาคุดกอบพุดธเขียดน้ำให้น้ำหน้านี่เนยเออบ่มีเบียบเึ็ด มีเวียกเข็ดกับมาคุดในมวยเวียกอ่ะข่าวการเบิ่งกนังกันแล้วบวยเวียกอ่เข่าอันบอไดไปกล่นมันกล่นยังคือตะกี้บอกบอกแต่เขาไม่บอกแตอนเจ้าอยู่เพื่อนตอนเจ้าอยู่เพื่อนนั่นน้องแดงตะกี้คือว่าไปกล่นมันกล่นมันแล้วปวดมันเนี่ยแล้วฮะปวดมันตะกี้นไหเหน่อยอืมตะกี้นี่ยมีเวียกเข็ดไปกล่นมันกล่นยังเนาะดูนี่เขาบอมาบอกบอก วันนี้เขาามาบอกเลยบ่มีเบี้ยเีลยบ่มีเบี้ยใครกันอยู่ลาลาืชอเนาะโดยโดยเห็นหาเห็นห้นาพวันนี้เนาะเห็นนาก็เห็นนาเห็นนาบล็อกกากม่งแล้วไปเนาะเปืเ see, antis, ่อยสินั่นกินอะไรแต่โทรมาบอกมายัง Thôi mà khó thộn chờ đi Đúng rồi, có khó thộn Tên ngờ, ôi, tên ngờ mà có thốt nắng Mẹ bây giờ khuyết và nó lụng khuyết tên ngờ đây tham, đã tham là dù bà về là, là thô mà này. Nên tham là dù bà ao ao là dù bà về là là thô mà Ờ, ừ. chú Hán xe ngờ nhu ở đây Bỏ Xe ngờ nhìn xe ngờ nhu Nhìn xe ngờ nhu Để dịt um. là ơn mà đang mà phải Phải muốn thô ่เพลงอีจอนบ่หว่ะเออวะเพลงจอนคุณก็บ่าคุณก็อยู่ล่างจกเห็ดกินยังละจจะจะเห็ดกิมช้างแกงไก่บ่จจกเชียงหงอยู่กินข่าวอีแดงมันก็อยู่เทิงผูเห็นแนแดงแดงม่ได้กินข่าวว่ะอีแดงโอ้ยกินแล้วโดยเฉพอยากินข่าวน้ำม pues ูกวะง่ายใช่เนาะ หากินข้าวเตงว่าหากินข่าวเด้อบอกเพื่อนบอกเจกยังเป็นห่วงอยู่เนาะยัเป็นห่วงก็ลอยังเป็นห่วงอยู่มีแต่ว่ายันแต่ลูกไม่ได้กินข่าวเล<ด>ยม,ม,มาเจอพี่แล้กินหนอดชามเถือพี่เมื่อนี้อนันแต่ลมือมือนบอกเลยเมื่อผัมาแล้วโอ้แต่ละมือนั่นอยู่พี่นัน่นกินชามขาๆๆ้าวชามข้าวตลอดเลยกินข้าวชามเถือกินข้า,ขาวแช่แบบมีความชุกเนาะเลย เด่นโทรศัพท์ไลายไปยักอยู่พุ่นนะเจ้าไบ,บ,บได้บอกบโบโบอะไรจะเด่นโทรศัพท์ไลายมีเฮ็ดให้บ่อยากเข่าเด้เขาเด่นโทรศัพท์ไลายทำเด่นโทรศัพท์ไลายแบบเฮ็ดให้เฮานิมบุญอยากเข่าอยา่างนั้นได้ยังเจอได้หน่อยติดเกมบางคนก็เด่นเกมกินเกมนะก็บุญอยากกินเขา่ากินยังนะเล่นนั่นตายทิดไลายกับโบดีเพิ่นยังเบาอยู่ติดโทรศพัพท์ mới tới là xưa rồi, chúo bay đi tầm nào tôi này chú chắc phải sai, thấy nó ai bảo, bay han mà, cháu mới xưa chắc A anh mà, thế là, hay mình chúo cáp mà đỡ mà, số không phải cáp đấy, học cái ai, là cái mi mi bớt ai này, pet ai, học pet dong cái khỏi bay lướt đó khỏi เอาบจักได้มจกักงงลุบแล้วลุบเพ <m> ื่อต้องแดงก็เคยเพื่อน้องอาแล้วเอาบจักได้อันจะไปต่อบ่บาทนี่ใช่ใช่นะโดยไฟแรงใดไปทุกางเซโนปไทางนั่นมืดหน,นึ่งกั บ่ได yeah. ้บ่ได้ขึ้นไปอีกทางบ้านนุ่งแก้วกันเราใชมาหาฮะชิ้นเจ้าอยู่พี่แล้วมือโดยเราได้อันลูกไผ่บ้านเจ้าอะไรตีโดยเอาน้องกับเจ้าบอกไผ่ลูกไผ่เราโดยฮะโดยเอาน้องชิ้นเจ้าโดยลูกไผ่นุงแก้วนะโดยเอาน้องกับเดียวนี่แหละกับนี่แหละเอาน้องก็จึงเป็นเอาน้องกันนี่แหละ ในแวดนี่ก็เป็นลูกน้องเขาอยแล้วเนี่ย็่ะไอพันกับแม่เบิร์ตเนี่ยอืมแสดงว่าวานนี้นะเจ้าไอพลอยนี่ก็ไอพลอยเป็นน้องเขาไอ้้ไอเขาเขาบงยอแสดงแสดงว่าวันนี้นั้นอันเปิมเจ้านี่เป็นรองกันกับดุงแก้วเลยบอกเลยเป็นรองกันบอกอืมจักปีอันผู้ชาว่น บูชักไหนฮะบูชักไหนเจ้าบริจักบ่บ่ไหนทำบ่เกิดพร้อมกันบ่กับเขาอันอันน้องบิวลูกเจ้ารุ่นเดียวกันบ่บิวเกิดมื่อเดียวกับอีเด่นแต่วะเขาก็บูฮู้กันได้เขาก็เขาบริจักบริจักบ่เคยปะเรื่องเรื่องงายุยู่ยังงี้บริจักเราแลนอยู่บริจาเนาะยอมเนาะบริจักแต่เขาก็ หมื่นจะว่าไปพ่อนอยู่พุ่นมาจักงานรองพุ่นมาจักนี่โดยไปอยู่ไปบอกเขาลุงแก้วะประหอดเจ้าบอสบอ่ะบอกเิ่นผูกแขนในบอกเิ่นเห็ดดองในบอกเิ่นเบ่อบ,บอกผูกแขนเลยแล้วงานเลยงานเลยด้ยงานพ่นมีตู้มีอย่างข้างนี้มีเบิร์ตแต่ว่า เราแกก็กแล้วก็ต้องมาเฮือนเท่านั้นวะจะไป <c oughs> <c oughs> เราต้องมาผักพี่ก่อนด้ดิเรต้องมาผักพี่แล้วเดี๋ยวเราไปเฮือนเจ้าสาวเฮือนนีหรองนะพูนนดน,นะบาสบอสอย่างนี้นะครัวบว่านั่ปลาแมคโครแม่ยังแมคโค้แต่งเดืบ่ก็แต่งเดยเลยวะเมื่อวานนี้เจ้าเห็นบอกเขางวาาัวมะวันงัว มัวกบ,บิเห็นนวะว่ากบ,บิจักเออ,อยู่บังได้เฮือนคุ้สาวเพื่อน,น,นอยู่อยู่แถวไรพูดเข้ทางเันนี้เข้ทางคุ้เชฟช้างคุณคล้ายเรื่องอะแล้วอืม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 ,อม เดี่ยวเราบอพากันลงไปเห็ดนั่นเนีย่ยเห็ดมันยังมุงนะั่นน่ะน้ำบัดน้ำยังนะั่แนะแ,ลแล้ว,วแล้ว,ลวเ,เป็นจดาพาลงแล้ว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 แลโดยอ่าเตยนตะกี้ผู้เตยบุญผู้เนาะโดยแค่น,นั้นเลยพี่น้อง,งแค่เนาะเห็ดเห็ดเพื่องหมูเป็นหม่อม่จอดฮะ เห็ดเห็ดเพ<ร>ื oh ่องบมเป็นบ่กมมีแนวเห็ดผมไม่ได้เห็ดนะ<อ>มือดวิตย์นาเกีนนาตุนสีหายไฟเพื่องหาับไฟเปลีนล,ละวสอนไฟเพื่องเป็นได้บาะเป็นแล้วบาทนี่จื้อบ่จื้อแล้วบาทดีเฮ้ยเมื่อว่าเห็ดตีเด้อว่ะใส่ไฟเพื่องเห็ดปุณิเห็ดบุสิเออจือ้อแล้วบาทนี่ต,อ,ตอนนั้นคือว่าเห็นเจ้าไพ่หน่าอยู่เมื่อวานบ่ พ่อ<ไ>เขาไม่เคยไผ่เลยพ่อเจ้าพ่อไผ่น้ำผมม่วงจะย<อ>ินเคยพ่อไผ่ทางไผ่เอาเป็นโอ,โอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ยจื้อแล้วแลบบาทจื้อแล้วบาทนี่วะ<อ>เป็นแล้วบาทดิน่ารำซีสอดคักแน่ที่แล้วน<อ>ี่ไผ่ดิดิไม่ออกว่าไผ่นี่เด้อ,อไผ่นี่เด้อเออไผ่เป็นแล้วบาทดิ bóng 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 โบ่ไงมันจะปลูกเนาะมันจะปลูกอ,อ,อ๋อพี่น้องไหมเนาะจะประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถาา่าวว่าพิพาทกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขอภไฟอะไรม,มีจอนก็มีแต่ว่าจะไปย่อ,อเข่าเนาะย่อหน้ามู่บุญพุ่นนะเนาะโดยมาเล่นพุ่นบ่ม,มามาเล่นมาแล้วมาขับหมดแล้วเออต้องขับมาตอนเช้าเลยไปตักบาตรดิขับกับใครแบบไปขอบกับไปเกินไปพันธ์มื่ออื่นนี่เกินไปอีกเกินอีพอไอแล้เพื่นหน้ากับปุ่นเด้ Ôi, cháu có hết có bụng bên không? Thế bụng bên đó, mũi ưu lấy hết Vậy rồi phát cho nhanh, anh ở đây nó, sẽ nó Cho đang phát ra nhà ở Ừm Rồi Thì nó nghề lôm hên, thì nó nó, mình nghe cạn Lôm lôm nào nào, thì nó nghề nó Thì nó nghề nếu đây mình đi mình quân, nếu đây mình bỏ đi bỏ quân cả Bố dạng thấy bỏ đưa mẹ cho bạn đi đâu rồi. จบกันพี่น้องแดงกับทำบามันนั่งกันนั่นอย่างได้กัอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าวสบายดีสบายดีบอกลูกในเด้อบ์บนตในเด้อโดยฮะโดยบอกบอกก็จะจะบอกนี่แหละคอยถามมึงอ่ะฮะไม่รักแล้วเนี่อยู่น้ำเพลินบ่ต้องเว้าเลยเด้อแนวมันบ่ดีจังน่อยเพลินบ่ักบ่แพงในลูกเอ้ยก็บอกช้อนในบ่เคยเว้าเป็นอยู่บ่เคยเว้าวอ่าคอยถามตรงๆเคยเว้าอยู่บ่ เคยบอกลูกนะแบบว่านักอันบอกให้ว่าเนี่ยนบดี้เนี่ยนั่นนี่เนไหมะบอกยะไรแล้วครักะบอกอยู่เนาะบอกอยู่ห่างแจบอกไรคนยจังไปกับไปชวนแล้วก็ไปแตงว่าก็ต้องขี้ข้านแต่เดี่ยมแล้วคุกันหึ่งข้าวคุยกันหนึ่งข้าวเฮ็ดกินเป็นลักล้วไปยันลูกขี้ข้าน กันลูกอี่ขั้นแล้วคนทดชวนแล้วก็ไปน้ำเพิ่นอืออือน้ำเพิ่นประเทศนาช่องเถื่อได้ทั้งน่ะเนาะดเห็ดนาช่องเถื่อเห็ดนาแซงน่ะยังพี่น้องเลยเนาะเออพี่น้องเลยพี่น้องมีแต่ว่าแี้ง่ายนาะงไปจนเนาะดูค่อยไปอันเห็ดเวียกต่อพี่น้องเลยเวียกก่อนเห็ดเวียกอ้พี่น้องเนาะน้องไปจนแดงยังโทรมาติดต่อกันคือเก่าปกติคือเก่าเนาะงไปจนเนาะโดูอ่าพี่น้องเลย โอเคพี่น้องคลิปนี้กับบุมี่อย่างไรถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหล,ลายๆเนาะคลิปนี้แก่ล,ล้ำลาพ่อเมียพี่น้องไปก่อนพี่น้องไขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดียดประชุมทุกคนเนาะ